สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามกันนะคะว่าถ้าความทรงจำของเราเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในสมอง แต่แบบสามารถบันทึกแล้วส่งออกไปไกลๆถึงดวงดาวได้เลย
ครับผม
ไอเดียแบบนี้มันฟังดูสุดยอดมากๆเลยนะคะ มาจากบทสนทนาที่เราได้มาค่ะ ชื่อตอนความทรงจำสู่ดวงดาว จากลุงเต่าเล่าอนาคต
ครับน่าสนใจมากครับ หัวข้อนี้
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ มาลองสำรวจดูว่าแนวคิดนี้มันจะพาเราไปถึงไหนได้บ้าง แล้วถ้าเทคโนโลยีมันทำได้จริงขึ้นมา มันจะมีความหมายยังไงกับเราบ้างคะ
ครับผม
เราจะมาลองเจาะลึกแก่นความคิดจากแหล่งข้อมูลนี้กันดูค่ะ
โอเคครับ
ประเด็นหลักๆ ที่เขาพูดถึงนะคะ คือเทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยอาจจะพัฒนาไปไกลมาก จนบันทึกความทรงจำได้ทุกอย่างเลยทุกรายละเอียด
อืม ทุกแง่มุมเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่งมันออกไปในอวกาศ เขาเปรียบเทียบเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์นะคะ
อ๋อ ครับครับเมล็ดพันธุ์แห่งประสบการณ์มนุษย์อะไรทำนองนั้น
ใช่ๆ ให้ไปงอกเงยในที่ใหม่ๆ ที่ไกลออกไป
ครับ แล้วคำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วใครล่ะ หรืออะไรที่จะไปเจอเมล็ดพันธุ์ความทรงจำพวกนี้เข้า
นั่นสิคะ
ในแหล่งข้อมูลเขาก็เสนอภาพไว้สองทางหลักๆนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ทางแรกเลยเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอื่น ๆ ในจักรวาล
โห
ที่เราไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลย บังเอิญมาเจอข้อมูลที่เราส่งไปพอดี
แค่คิดก็น่าทึ่งแล้วนะคะ เหมือนเป็นการสื่อสารข้ามสายพันธุ์แบบส่งประสบการณ์ไปให้เลย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่สัญญาณวิทยุแล้วไงครับ คราวนี้เป็นความทรงจำเลย และอีกทางล่ะครับ
อีกทางหนึ่งคืออะไรคะ
อีกทางหนึ่งคือ ความทรงจำพวกนั้นนะครับ อาจจะไม่ได้ไปไหนไกลขนาดนั้น
เอ้าเหรอคะ
ครับ อาจจะร่วงกลับมาที่โลกเราเองนี่แหละ แต่เป็นในอนาคตที่ไกลมาก
อ๋อ เหมือนแคปซูลเวลาเหรอคะ
ๆ ใช่เลยครับ เป็นเหมือนแคปซูลเวลาทางความคิด ให้คนรุ่นหลังๆ ของมนุษย์เราเนี่ย ได้เรียนรู้ว่าบรรพบุรุษเขาเคยใช้ชีวิตยังไง คิดอะไรรู้สึกยังไง
อืม มันให้ความรู้สึกต่างกันมากเลยนะคะสองทางนี้
ต่างกันเยอะเลยครับ
ทางแรกคือส่งให้คนที่เราไม่รู้จักเลย อีกทางคือส่งให้ตัวเราเองในอนาคต
ถูกต้องครับ ความหมายมันก็ลึกซึ้งต่างกันไป ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นเจอนี่ โอ้โห มันคือการเปิดประตูสู่การเข้าใจอารยธรรมอื่นเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นมนุษย์ในอนาคตเจอล่ะ มันก็คือมรดก คือบทเรียน หรืออาจจะเป็นกระจกสะท้อนอดีตที่แบบช่วยเตือนคนรุ่นใหม่ว่าเราเคยมีชีวิตแบบไหน
เพื่อไม่ให้ทำผิดซ้ำรอยเดิมอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ หรือแค่ให้เข้าใจรากเหง้าของตัวเองมากขึ้น
ในแหล่งข้อมูลมีการเปรียบเทียบที่สวยงามอันหนึงด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าความทรงจำอาจจะกลายเป็นเหมือนแสง
อ๋อใช่ครับ อันนี้ผมว่าทรงพลังมากเลยนะ
ค่ะ ยังไงคะ
คือพอความทรงจำมันถูกปลดปล่อยจากข้อจำกัดของสมองของร่างกายเราแล้วเนี่ย มันอาจจะเดินทางไปในอวกาศด้วยความเร็วแสงเลยก็ได้
โห
กลายเป็นเหมือนลำแสงของข้อมูลที่เดินทางไปเรื่อยๆ ไม่มีวันดับ เป็นอิสระ ไม่ต้องผูกติดกับร่างกายที่ต้องเสื่อมสลายไป
ฟังดูเป็นนิรันดรเลยนะคะ
ใช่ครับ มันแตะไปถึงแนวคิดเรื่องความเป็นอมตะไกลๆเลยทีเดียว
จากเมล็ดพันธุ์ตอนแรกกลายมาเป็นแสงที่เดินทางตลอดกาลภาพพวกนี้ทำให้แนวคิดนี้มันดูยิ่งใหญ่มากๆเลย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวเราบ้างคะเนี่ยมนุษย์เรา
ครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ ๆ ขึ้นมาหน่อยเนี่ย ผมว่าแนวคิดแบบนี้มันสะท้อนความปรารถนาลึกๆของมนุษย์เรานะ
ความปรารถนาแบบไหนคะ
ก็ความต้องการที่จะทิ้งอะไรบางอย่างไว้ข้างหลังนะครับ อยากให้เรื่องราว ประสบการณ์ หรือตัวตนของเรา มันยังอยู่ แม้ว่าร่างกายเราจะไม่อยู่แล้ว
อ๋อ การเอาชนะความตายรูปแบบหนึ่งผ่านข้อมูลเหรอคะ
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ หรืออาจจะเป็นการแสดงความหวังว่าสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่เราเจอมาในฐานะมนุษย์เนี่ย มันมีค่าพอที่จะแบ่งปันออกไปให้จักรวาลได้รับรู้
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ จากบทสนทนาความส่งต่อสู่ดวงดาวเนี่ย เราก็ได้เห็นภาพของการส่งต่อความทรงจำไม่ว่าจะมองเป็นเมล็ดพันธุ์ที่รอวันโต หรือเป็นแสงแห่งข้อมูลที่ไม่ดับสูญ
ครับ เป็นความพยายามก้าวข้ามข้อจำกัดของชีวิตของเวลา
ใช่ค่ะ ซึ่งการมานั่งคิดเรื่องที่ดูเหมือนหลุดโลกแบบนี้เนี่ย มันก็น่าสนใจนะคะ
ครับผม
เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ดึงเรากลับมาสู่คำถามพื้นฐานเกี่ยวกับปัจจุบัน ว่าจริง ๆ แล้วความทรงจำสำคัญกับเรายังไง ตัวตนของเราคืออะไรกันแน่
อืม จริงด้วยครับ
แล้วอะไรคือสิ่งที่เราอยากจะทิ้งไว้เป็นมรดก ไม่ต้องไปไกลถึงอวกาศหรอกค่ะ เอาแค่ในโลกที่เราอยู่ตอนนี้
ครับ นั่นสิครับ และนี่ก็นำไปสู่คำถามทิ้งท้ายที่ท้าทายความคิดมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลนี้เลยครับ
ค่ะคำถามว่าอะไรคะ
คือถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันทำได้จริงขึ้นมา ความทรงจำแบบไหนกันล่ะ ที่มันคู่ควรจะถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของมนุษยชาติทั้งหมด
โห คำถามยากเลยนะคะเนี่ย
แล้วคำถามที่อาจจะสำคัญกว่านั้นอีกก็คือ ใครล่ะครับ ที่จะมีอำนาจตัดสินใจ ว่าความทรงจำชุดไหนที่จะถูกส่งออกไปในนามของพวกเราทุกคน
เป็นคำถามที่ต้องเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ